แลกเงินก็ได้วะ เงินบาทเป็นกีบเท่าไหร่ สองเท่าไหร่
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหก สองเจ็ดหกว่า
มีเงินจีนเป็นเงินลาวเหรอ แสนสามหก
เป็นเจ้า ก็เจ๊กันได้ดิ
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
เอาอันเอาจากสามพันเนี่ย แลกเงินสองเจ็ดหก สองเจ็ดหกคูณสาม
เป็นเท่าไหร่
แปดแสน สองหมื่นแปดพัน
สอบแปด
แปดแสนสองแปด โอเค แปดแสนสองแปด เงินบาทเป็นกีบเท่าไหร่สองเท่าไหร่สองเจ็ดเท่าไหร่
บาทเป็นกีบ
เออ
เอาหลายอ่ะ
บอสองสองเท่าไหร่ สองเจ็ดเท่าไหร่
บาทเป็นกีบา
เออ
สอง สองเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ด
หลายกว่าสองเจ็ดแปดมันลงไปหลายบาท
เออบอกของสองเจ็ดหก สองเจ็ดเจ็ดเนาะ เอาสามพัน สามพัน สองเจ็ดเจ็ดคูณสามพัน แปด แปดสามหนึ่ง
แปดแสนสามสิบเอ็ด
แปดแสนสามสิบเอ็ดพัน ผู้หันแลกเปลี่ยนเงินหลายเนาะอยู่นี่เนาะ เมืองสิงห์นี่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเออ แปดแสนสามสิบเอ็ดพัน เจ้า ไปยาย เอา แปดแสนสามสิบเอ็ดพัน นี่ก็หันแลกเปลี่ยนเงินคือกัน เงินเก่าเงินมัน ไป เงินร้านแลกเปลี่ยนหลายไว้ยาย นี่ตัวนี้ก็ร้านแลกเปลี่ยนนี่กัน ร้านแลกเปลี่ยนเต็มเลยนะอยู่เมืองสิงห์นี่นะ
มาจะเป็นร้านทอง
เออร้านทองร้านนั้นพระเจ้าสิรับแลกเปลี่ยนเงิน ตัวนี้ก็รับแลกเปลี่ยนด้วยกันวะเนี่ยเนาะ ตัวนี้ก็รับแลกเปลี่ยนด้วยกัน
เดี๋ยวนะเออ
บาทเป็นกีบเท่าไหร่นี่
ฮะ
บาทเป็นกีบเปลี่ยนบาทเป็นกีบเท่าไหร่
อีหนาขั้นมึงเมีย
เออ
หนาก็ของเมียมันก็ กินไรอ่ะ
บ่หลายนะ
ถ้าได้เงินบาท
เออเท่าไหร่สองเจ็ดเท่าไหร่
อะไรบุ้งไง
บ่ฮู้วะ
มีป่ามึง
นี่เด้ สองเจ็ด สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดสี่บาทเป็นกีบเท่าไหร่
บาทเป็นกีบ
เออ
สองสองแสนเจ็ดสิบห้าพัน
สองแสนเจ็ดสิบห้าพัน สองเจ็ดห้า บ่ทอกันเนาะ สองเจ็ดห้าสองเจ็ดหก ว่าหันแรกล้านแรกสองเจ็ดหก ล้านที่สองสองเจ็ดเจ็ด บ่ทอกัน ตัวนี้เท่าไหร่นะ
สามล้าน
บาทบาทเป็นกีบเท่าไหร่สองเจ็ดเท่าไหร่ สองเจ็ดห้า เออ บ่ทอกันเลยยายไป เฮาแลกพอแล้วล่ะ <coughs> ไปเฮา ไปเก็บเครื่องแล้วก็สิไป ทางอื่นเนาะ <coughs> ตลาดเมืองสิงห์ โอ้ตลาดใหญ่เมืองสิงห์นะ ตลาดใหญ่
รถตู้เขาอะไรจำได้เนาะ
อืม
พี่จะจอดแถวไหน
อืม
รถผมมีป้าย
แม่ละยายเบอร์สิบนี่ โอ้ยเกือบหารถเจ้าของบ่พอ ทะเบียนก็บ่มี
ขี่รถกันจำไม่ได้ขี่รถตัวเก่า
อันนี้บ้าน บ้านหัวขวเนาะ พ่อลุงนี่บ้านหัวขววะ วัดหัวขวอยู่ทางไหน วัดวัด เออ อ๋ออยู่กอกไม้ใหญ่น่ะเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> วัดหัวขว วัดหัวโข เวลาเอิ่นว่าวัดหัวโขเนาะ บ้านไต้ลื้อ อันนี้พระเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในเมืองสิงห์นะ วัดหัวโขนี่ ไปเบิ่งกัน
วัดตรงนี้
นี่แหละวัดหัวโข
มีก็ศาลา
ไป
อันนี้ใส่นี่
ระวังก่อน
นัก คิว
ไอ้ วัดหัวโข ไป มีกกโพใหญ่เนาะ วัดหัวโขนี่ วัดลื้อได้ยาย วัดไตลื้อ เพิ่นซ่อมแปลงใหม่วะเนี่ยเนาะ วัดไทลื้อ วัดหัวโข เขาทางใดล่ะบัดนี้ ยายจะเลื่อนมั้งไหนยาย
มีประตูนี่ก็
เลื่อนกระตูมั้งเลื่อนมั้งมันเลื่อนเนาะ กระตูมันเลื่อน
ปิดค่ะล็อก
บ่ปิดบ่ปิด
บ่ได้ อืมของล็อก
โอ้
ล็อกบ่ได้
ว่ามันเขาทั้งอื่นวะ
มีตั้งหน้าไปก็ อืม อืมตั้งหน้านี่ แสดงว่าเขาปิด
อ่าโบสถ์หรือว่าซิมวัดหัวขัวเนาะ วัดหัวขัว มาเด้อหนึ่งสอง วัดหัวขัว พุ่นย้ายไปทางหน้าพุ่นมันมีอีกประตูหนึ่งเพื่อสิ เมืองกองกองลื่นนี่มีมีกองหน่วยหน่อยก็กองหน่วยใหญ่อันหนึ่งเนาะแต่ว่ากองคือเห็นย้วนนี่มีตั้งหลายอันนะ นี่ ทุ่งหน้าเนาะ
บ่ได้ ปิด
เอา โอ้พระเจ้า ว่าสิเขาไปเบิ่งพระเจ้าก็บ่ได้เนาะยายเนาะ นี่เด้อ นี่คือพระเจ้าเอ่อ พระเจ้า เพิ่นปิดเนาะ
อ๋องามเนาะ
เขาว่าวัดนี้วัดเก่าแก่อยู่
นี่ตรงนี้นี่เห็นหน้า เนี่ย
ฮะ
ตรงนี้เห็นหน้าพระเจ้าเนี่ย
มา เจ้าเมือง เจ้าวัดหัวโข อันนี้แม่นวัดหัวขัวบ่จัว วัดหัวขัวเนาะ บ้าน บ้านม่อนไต่ เข้าไปไหว้พระจังหน่อยก่อน เจ้าวัดหัวขัว เจ้าวัดหัวขัวเนาะ เอา มุมนี้เด้อหนึ่งสอง นี่เป็นพระเจ้าแบบลือเนาะ พระเจ้าวัดหัวโข
เป็นเป็นไม้ไม้
เป็นปูนนะ ตัวเป็นพระเจ้าแบบลือเนาะ เป็นพระเจ้าแบบไตลือ เป็นพระเจ้าแบบไตลื้อ นี่ตุงเพิ่นน่ะ ตุงลือ อันนี้เป็นอัน เออเขาเอิ้นหยังล่ะเป็นวัดหน่อยเนาะ เบิ่งต้นโพธิ์ใหญ่ของวัดนี่ติล่ะ จังว่า วัดนี้เก่าแก่หลาย
มันขวางเอาอย่าง
ต้นโพธิ์ใหญ่นะ กกโพธิ์เนี่ยนะ ไป ควงเอาหยัง ฝากควงเอาหยังเนี่ย ฮะ ควงเอาหยัง
พูดแล้วนี่
<laughs> บ้านหัวขัว หัวโข บ้านหัวโขปะเดินทางต่อก่อนบ่นี้เฮา แดดออกแล้ว รถอันนี้คนใส่หลายเนาะนี่เนาะ นี่ นี่รถแบบนี้นะ
เงินเขาก็มี
นี่
มันแพง
อันนี้เพิ่นก็
งาน
นี่ก็ใส่อยู่นี่หกหมื่นมันบ่แพงนะ พากันกลับบ้านละขายก็มาขายของ เริ่มมันกลับบ้านละ มีแต่ร้านจีนน่ะหลายน่ะ ไปยายไปเก็บของเรา ไปเก็บของเรา ไป ไปเก็บของเราดีกว่า เก็บของแล้วก็เดินทางต่อเนาะ จะไปไสเนาะจะไปเมืองรองหรือจะไปเชียงแข็งเนาะมื้อนี้ เบิ่งก่อนเด้อ ยังไม่เลาะเมืองสิงห์เท่าไหร่เลย เลาะเมืองสิงห์ก่อน โอ้ ไป ไปเก็บของเรา เก็บของเพื่อเดินทางต่อเนาะ จักสิไปเชียงแข็งหรือสิไปเมืองรองดอกเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งสถานการณ์ก่อนเก็บของเก็บของเก็บของเตรียมออกเดินทางกัน เงินพญาเซกองยาย เงินพญาเซกอง เงินพญาเซกอง เป็นเฮือน เป็นหอพิพิธภัณฑ์เหรอเนาะซุมื้อนี้เพิ่นปิดนะ เงินพญาเซกอง อันนี้แม่นบ่เอ้ยนี่แม่นเฮือนพญาเซกองเนาะ เพิ่นปิดวะ
วันเสาร์วันอาทิตย์เลย
ฮะ
วันเขาการก็ไม่ต้นมาประจำการ
โอ้มื้อนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์เพิ่นปิด เฮือนพญาเซกอง เฮือนชนเผ่า จัดแสดงเกี่ยวกับชนเผ่าเมืองสิงห์เนาะ โอ้ พากันไปไสมาเนาะนี่เนาะ
อนามัยบ้าน
โอ้เจ้า วัดหลวงเชียงใจไปจังไดแม่ โอ้เจ้าเจ้าเจ้า เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เงินพญาเซกองเนาะ มื้อนี้มื้อเป็นมื้อปิดเนาะโอ้ มื้อนี้เพิ่นปิดวันเสาร์